น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย โห่ตะวันฉายจริงหรือ ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นนะครับที่แฟนมวยให้ความสนใจอย่างมากสำหรับประเด็นนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่จบศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด จบลงไปครับ น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย ซึ่งในวันที่จัดศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด ครับ วันที่ แปด มิถุนายนน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยกับซุปเปอร์เล็กก็มีงานจัดพบปะแฟนมวย meeting กับแฟนมวยด้วยสำหรับวันนั้นเองครับ หลังจากที่จบศึกลงไปครับ น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย ก็ได้โพสต์โพสต์หนึ่งครับ ซึ่งก็มีข้อความประมาณว่าหลังจากที่ดูสดที่เวทีครับ กลับมาดูอีกรอบทางด้านน้องโอ๋เอง ก็แสดงความคิดเห็นสมควรในการ rematch สำหรับคู่นี้ ซึ่งทางด้านน้องโอ๋เองครับ ในการแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าทำยังไงก็ได้ครับ ให้แฟนมวยทั้งสองฝ่าย ทั้ง เอฟ ซี ของตะวันฉาย และ เอฟ ซี ของโจณัฐวุฒิที่อยู่ในประเทศไทยหรือทั่วโลกครับ เอาให้แฟนมวยสบายใจกันทั้งสองฝ่ายเลยครับ ในการเจอกันอีกภาคในการ rematch ภาค สาม ครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของดราม่าในครั้งนี้เลยครับสำหรับแฟนมวยหลายคนที่ได้คอมเมนต์ ซึ่งในคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ครับก็อาจจะคอมเมนต์ประมาณว่าน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยโห่น้องตะวันฉายในสนามครับและแบบนี้เองครับทำให้น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยนั้นรู้สึกไม่สบายใจครับ เลยได้ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ในการโพสต์ ชี้แจงในประเด็นที่แฟนมวยนั้นบอกว่าทางด้านเจ้าตัวนั้นโห่ตะวันฉายครับ ซึ่งทางด้านน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยครับ โพสต์ข้อความว่า อย่าโยงดราม่านะครับ เห็นหลายคอมเมนต์และแฟนมวยถามเข้ามาว่าผมโห่น้องกันตะวันฉายในสนาม อย่ามั่วนะครับ อย่าเม้นกันมั่วๆ ผมมีวุฒิภาวะมากพอ และไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโห่น้องเขา ผมนั่งดูมวยข้างพระจันทร์ฉาย เพื่อนร่วมค่ายของน้องกันครับ ผมและทีมงานเดินออกจากสนาม ตั้งแต่ยังไม่หมดยกห้าครับ เหตุผลเพราะว่าผมกลัวรถติดครับ และกลัวติดคนด้านนอกสนามเข้าใจตรงกันนะครับและนี่ครับคือโพสต์ชี้แจงของทางด้านน้องโอ๋ครับ ตอบกลับแฟนมวยในประเด็นที่ว่าโหน้องกันตะวันฉายจริงหรือไม่ครับ ก็ถือว่าตอบชัดเจนครับสำหรับน้องโอ๋ครับ เจ้าตัวเองก็ได้นั่งเชียร์อยู่กับทางด้านพระจันทร์ฉาย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมค่ายของตะวันฉาย และทางด้านน้องโอ๋เองครับ ก็เดินออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่หมดยกที่ห้าแล้วครับ เพราะว่าเรื่องของรถติดและก็เรื่องคนเยอะครับ หลังจากที่มวยจบครับซึ่งในโพสต์นี้ครับแฟนมวยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ กดไลค์ประมาณ หนึ่งหมื่น เลยทีเดียวครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับสำหรับการออกมาชี้แจงในครั้งนี้ของน้องโอ๋ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวและก็บอบบางครับสำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับ ก็ถือว่าออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วครับสำหรับน้องโอ๋ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ออกมาชี้แจงคงทำให้แฟนมวยเข้าใจผิดไปตามๆกันอย่างมากมายครับก็ถือว่าแอดมินเองก็เข้าใจน้องโอ๋ครับและก็อยากให้แฟนมวยเข้าใจน้องโอ๋เหมือนที่แอดมินเข้าใจด้วยเลยครับก็เลยหยิบยื่นประเด็นนี้ขึ้นมาพูดครับเพราะว่ากลัวเข้าใจผิดกันครับน้องโอ๋ก็แย่สิครับแบบนี้ถ้าโดนกระหน่ำแบบนี้ก็ถือว่าแอดมินเข้าใจแฟนมวยเข้าใจน้องโอ๋เข้าใจเข้าใจกันทุกฝ่ายครับซึ่งในไฟต์นี้ครับก็ถือว่าทำดีที่สุดครับทางด้านตะวันฉายและก็โจณัฐวุฒิครับต่างฝ่ายต่างพักผ่อนเดี๋ยวไฟต์หน้าว่ากันใหม่วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ